สวัสดีครับจากร้าน smarttractor นะครับ วันนี้รับ รถมาใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็น ISEKI ที แอล สิบเก้า ครับ พวงมาลัย power four wheel นะครับ ดูรอบๆนะครับ ดูรอบๆนะครับ ISEKI ที แอล สิบเก้า เก็บสีให้แล้วครับ four wheel พวงมาลัย power นะครับ สภาพโดยรวมสวยนะครับ ครับมีแขนลากให้พร้อมนะครับ มีแขนลากให้พร้อม นะ ครับเดี๋ยวดูเครื่องนะครับ ครับดูเครื่องนะ ครับดูน้ำนะครับ น้ำไม่ดันนะครับน้ำไม่ดัน ครับ ไปบ้างนิดหน่อยนะครับ ไปนะครับ เพิ่งรับมานะครับเพิ่งเข้ามา ครับเราดูวิ่งนะครับเราดูวิ่ง เอาวิ่งเลย ครับดีครับเบรกดีครับแรงดีเบรกสี่ล้อเลย ครับสวยครับแรงดีครับ ISEKI ที แอล สิบเก้า โฟวินนะครับ ครับเหมาะกับชาวไร่ชาวนาชาวสวนนะครับตัดหญ้าดันหน้า ใส่ผานโรตารี่ได้หมดเลยครับ ครับ ครับ อิซากินะครับ ที แอล สิบเก้า ที แอล สิบเก้า โฟวินนะครับใส่ผาน ควรนะครับ ใครสนใจ ติดต่อได้นะครับ เครื่องดีครับเครื่องดี เครื่องดีไม่มีควันไม่มีไอ สิบเก้าแรงโฟวินนะครับ สิบเก้าแรงโฟวิน นะอิซากิ ไปแล้วครับอิซากิสวัสดีครับ